<coughs> สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับน้าต้น Fishing กันอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็ มีเวลาว่างไม่มีอะไรทำนะครับก็ลองมา หาผลงานนะก็ยังไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมครับ คือหลักๆผมจะมาลอง test New Gen 1 Plus นะครับ New Gen 1 Plus เป็นตัวที่ test ก่อนออกจำหน่ายนะครับ นะเดียวส่งมาให้ test ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ที่สัมผัสดู ส่วนตัวผมว่ายางนิ่มไปนิดนึง นะครับ แต่ ปลากัดน่าจะหายห่วงนะครับเรื่องปลากัดติดน่าจะหายห่วงแต่ว่าน่าจะมีปัญหาตรงที่ยางนิ่มไปหน่อยนึงถ้าผมเดานะ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้ผลงานหรือเปล่าโอเคครับผมก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันหน้าหมายครับ เดี๋ยวมาลองหมายนี้ครับ ก็เป็นหมายที่มันเป็นทางสิ้นสุดของ ร่องน้ำนะ ก็ตัวนี้ก็ feel คล้ายๆกับ ถ้าใครเคยลองเอา ชุดตะเบ็ดใหม่ชุดตะเบ็ด FJS พัด ไปใส่กับ Body Gen 1 ตัวเก่าก็จะคล้ายๆกันนะแต่ว่า Body Gen 1 ตัวเก่าถ้าใส่กับชุดเบ็ด FJS พัดมันจะ ออกหลวมๆนิดนึงนะครับ ซึ่งตัวใหม่นี้จะ นี้กว่าจะ พอดีกว่านะครับ แล้วก็กันสวะมี2ชั้นนะแต่ถ้าที่ต้องปรับแก้นั้น โดยส่วนตัวผม เดี๋ยวผมจะแจ้งนะเดียวไปเรื่อง body นะถ้า body มัน เหนียวเท่า Gen 1 กับ Gen 2 ผมว่าจะดีกว่านี้นะ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันนิ่มไปหน่อยนึงพอมันนิ่ม สิ่งที่ เกิดปัญหาคือพอเหยื่อกระทบน้ำนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะพลิกอย่างนี้ ทำให้เราต้อง มาคอยบิดตลอดนะแล้วก็แอคมันก็จะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าคือมันยังเป็นแค่ตัว test นะยังไม่ใช่ตัวที่วางจำหน่ายนะครับตัวที่วางจำหน่ายน่าจะคือแบบแก้ไขแล้วนะครับหลังจากที่ test เสร็จเปิดตัวอะไรเงี้ยก็คือ น่าจะเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ อันนี้เป็นแค่เพียงตัว test ดูว่าถ้ายางแบบนี้มันจะ มีปัญหาไหมอะไรแบบนี้นะครับเหมือนยาง ตอนนี้ถ้า ข้อดีนะคือปลากัดโอกาสที่จะ หลุดหรือจะไม่ติดนี่น้อยนะครับ แต่นั่นแหละคือปัญหาตรงนั้นอ่ะมันจะมาติดกับปัญหาที่เบ็ดมัน พลิกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองย้ายหมายดูครับ ไม่รู้จะทันฝนไหมนะฝนมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ฝนมาแล้วช่วงนี้ก็ เงียบมากนะครับหมายไหนก็เงียบ ล่าสุดผมไป ต่างอำเภอคือหมายโอ้โหยังสวยอะแต่ก็เงียบนะครับ พอปลามันจับคู่ปลามันจำศีลมัน หายากอะ มีก็มีตัวเล็ก ขนาดตัวเล็กยังหายากอะ เนี่ย ที่ผมบอกเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปรับ มาหมุน อันนี้คืออย่างที่บอกครับก่อนวางขายนะ อันนี้ยังไม่ใช่ตัวที่วางขายนะตัวเทสเฉยๆ มันมีหมายหนึ่ง ผมไปตีทุกทีกัดทุกทีนะแต่ว่าข้อเสียคือ ถ้าปลากัดแล้วเอาตัวขึ้นโคตรยากเลย โอกาสที่ เหยื่อจะติดเยอะมากครับ เพราะว่าอุปสรรค สุดแสนจะเยอะนะเนี่ยดูดิดูเหมือนหมายนี่ ใครจะไปคิดว่ามันจะไม่มีตัวกัด สวยขนาดนี้ โคตรสวยเลยนะไม่มีอาการเลยท่านผู้ชม ลองย้ายที่ครับไม่มีอาการ อุ้ย โอ้โหกัดไม่โดน สายมันไปพาดไอ้ กิ่งนั้นก่อนนะ เนี่ยสายมันไปพาดไอ้กิ่งเนี่ย มันเลยกัดไม่โดน โอ้ถ้าโล่งๆเมื่อกี้ไม่เหลือครับ มันเสือกมีกิ่งนั้นออกมา ถ้าเมื่อกี้ไม่มีกิ่งนั้นนะผมบอกให้ยังไงก็โดน ฝนจะมาแล้วท่านผู้ชม อุ๊ย แม่งไม่โดน โหไม้แรกเลย แม่งไม่โดนเฉย โอ้ถ้าโดนไม่เหลือครับ ไม้แรกเลย ยังไม่โดนเฉย โอ้เสียดาย ลองใหม่ครับ อุปสรรคเยอะเกิน โอ้โห มุม มุมสวยอยู่นะ กัดทีเดียวหาย สองตัวละกัดทีเดียวหาย อุ๊ย นี่ หลุดไหมวะนะ ชิบหายหลุด เสือกไปติดไอ้ที่นอนโอ้โห กัดเสร็จวัดเลยนะครับ ติดนะที่จริงได้ตัว เสือกไปติดเนี่ยดูดิ โอ้ย แม่งไม้เดียวรู้เรื่องเลย เป็นที่นอนที่เขามาทิ้งนะ โอ้ยบ้าเอ้ย โอ้โหดูดิใยที่นอน บอกให้ไม่ว่าจะเบ็ดดีให้ตายนะครับถ้า วัดเสร็จปานไปติด นู่นติดนี่ใต้น้ำยังไงก็หลุดนะครับ ยิ่งเป็นกบยางอีก โอกาสหลุดจะเยอะนะครับ ท่านผู้ชมดูดิ พอ ที่มันไม่มีอุปสรรคแบบนี้ ก็กัดไม่โดน พอตรงที่กัดโดนแม่ง ไปมีอุปสรรคอย่างอื่นอีกโอ้ยจะบ้าตาย ดวงจะไม่ได้ครับ ดวงจะไม่ได้ปลา อุ๊ย โอ้โห ผมไม่เห็นนะว่ามันกัดโดนไม่โดนผมตัดสินใจวัด แม่งไปเข้ากิ่ง โอ้โหแน่นด้วย มันติด โอ้ มันติดไอ้นี่ครับมันบังต้นไม้มันบังผมมองไม่เห็น เลยไม่รู้ว่ามันกัดโดนไหม แน่นปัก แน่นปักเลย จริงๆลงได้นะ โอ้โห แม่งเอ้ย อะไรเนี่ยวันนี้ ไม่ออก สายน่าจะไปพันนะครับ เรียบร้อยแล้วผู้ชม เปียกกันอีกแล้ว จะดึงให้ขาดก็ได้นะแต่ผมเสียดาย ยอมหมายแตกดีกว่าเสียเหยื่อ เปียกอีกแล้วครับท่าน ไหนๆผมก็ลุยแล้วนะผมจะเดินตีแม่งในน้ำนี่แหละ โอ้ย โอ้ย โอ้โหแม่งลึก โอ้ย ลึกครับผม ดูทรงแล้วไม่ได้ตีแล้วแหละในน้ำโอ้ย มึงอีกแล้วต้นไอ้นี่อีกแล้ว ต้นที่ผมเกลียดมาก แม่งโคตรเหนียว ต้นนี้ผมโคตรเกลียดเลย โอ้ ท่านผู้ชมดู นี่เลย ยับ ยับครับผม ดู สภาพ มาครับไหนๆก็เปียกแล้ว ก็ สู้กับมันนะเผื่อได้ตัว ตอนแรกว่าจะ ตีในน้ำสักหน่อยโอ้ จบเลย ไม่ไหวลึกเกิน ครึ่งตัวครับ กัดให้กูหน่อยเถอะ ลงทุนขนาดนี้กัดให้กูหน่อยเถอะ มันคงบอกเนาะกูกัดให้มึงแล้วไม่เป็นปัญญาเอาเอง ท่านผู้ชมดู อะไรมันจะขั้น แม่งเอ้ย ไปติดต่อนั่นอีกโอ้ยดูชีวิต กูเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้แม่งเอาอีกแล้ว อะไรของมึงเนี่ย ขึ้นมาเมื่อกี้มึงเอาอีกแล้ว หาย <laughs> โอ้ยตายโอ้โห โอ้ โอ้โห แม่งโคตรลึกเลย แม่งกระเป๋าเปียกเลย โคตรลึกเลย หาย โอ้ย โคตรลึกเลยท่านผู้ชม กูเพิ่งลงมาเมื่อกี้เพิ่งขึ้นไปมึงเอาอีกแล้ว โอ้ย ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปแม่ง เกือบอก โอ้โห แม่งโคตรลึกเลย เฮ้ย สุละท้อ สุละท้อ ป่าก็ไม่ได้ เฮ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย เอาอีกแล้ว โหดแม่งเอ้ย ชีวิต มันไม่ง่ายเลยท่านผู้ชมการที่จะได้ปลาสักตัวหนึ่ง ดู ยับ ได้คำเดียวว่ายับ ดูสภาพผมสิท่านผู้ชม ยับเยินเลย โอ้โห แม่งเอ้ย เยินบนปี้ เราจะยอมแพ้กันไหมหรือว่ายังไงดี สู้อีกสักตั้งไหม ถ้ารอบนี้ติดอีกผมดึงขาดแล้วนะผมไม่ลงแล้ว ไปเดี๋ยวไป ลองหามุมตีใหม่ครับ มามุมสุดท้าย ถ้าแม่งติดอีกรอบนี่ผมดึงให้ขาดแล้ว ไม่ลงแม่งแล้ว โอ้ เหนื่อย ดูดิ ท่านผู้ชมดูหมายดิแม่ง โอกาสติดแม่งโคตรเยอะอะ ปลาแม่งชอบมาอยู่ ที่แบบนี้แหละอ้าว <laughs> โอ้ยอย่าติดเลยกูขอร้อง หายเอ้ย สองไม้พอ แม่งเสียว พอระแวง พอ แค่เมื่อกี้ก็เสียวละ พอ5 โมงแล้วเดี๋ยวย้ายที่ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปที่ จะพูดยังไงเดีย ทุลักทุเลนะ ต้องยอมรับเลยว่าแห้ว กัด3 ครั้ง คือกัดไม่โดนสักครั้งมีครั้งหนึ่งที่กัดโดนพอกัดโดนเสร็จวัดก็ไปติดกับที่นอนที่เขาทิ้งนะก็หลุดก็สรุปแห้วนะครับก็ลงน้ำไป2 รอบโอ้โหเปียกโชกเลยดู เปียก เท่านี้อ่ะ โอ้โห ก็เป็นวันที่เหนื่อยครับก็ยอมรับเลย สารภาพยอมรับแบบ ยอมรับความพ่ายแพ้แบบ ซิงอ่ะ เปียกโชกเลยก็สรุปนะโดย จากที่ผมเทสนะตัว Gen 1 Plus นะ คือผมต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้อ่ะผมได้ไปลองมาแล้วนะแล้วผมได้ปลามากับ Gen 1 Plus 2 ตัวก็คือว่า ข้อดีเลยก็คือ กัด ถ้าปลากัดโดนโอกาสที่จะหลุดหรือโอกาสที่จะกัดไม่ติดวัดไม่ติดน้อยนะครับน้อยมากๆโอกาสที่จะได้ตัวเยอะครับแต่ข้อเสียณปัจจุบัน คือยางมันนิ่มไปนะพอเราตีไปใช่ไหมแล้วพอเหยื่อกระแทกน้ำเหยื่อมันจะพลิกมานิดนึงนะครับเหยื่อมันจะพลิกมานิดนึงมันจะไม่อยู่ในที่ที่มันควรอยู่ ก็ตรงนี้ก็เป็นข้อเสียก็ผมได้แจ้งไปทางน้าเดียวแล้วนะก็ ตอนที่จำหน่ายแล้วก็น่าจะแก้ไขแล้วนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันคือตัว test นะครับตัว test มันมีข้อเสียก็เป็นเรื่องปกตินะครับ มันก็ถ้า พูดถึงอ่ะมันก็เหมือนกับตัว Gen1 เก่าที่มาใส่ ชุดตาเบ็ด FGS พัด แต่ว่ามันต่างตรงที่ว่า หนึ่งคือมันจะกระชับกว่ามันจะไม่หลวมเหมือนกับอันนู้นนะครับ มันจะกระชับกว่าแล้วก็มันจะมีกาด2ชั้นซึ่งจริงๆแล้วเป้าหมายของน้าเดียวคือต้องการให้ลุยได้ เยอะนะเยอะกว่าตัวเก่าแต่ ตอนนี้มันยังลุยได้เท่ายังไม่เท่าตัวเก่าเพราะว่า ด้วยปัญหาที่ผมบอกนะ ก็เดี๋ยว ยังไงก็นะเดียวก็น่าจะแก้ปัญหานี้อยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวก็ รอฝากติดตามนะครับผมเป็นเหยื่อที่ดีตัวหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวยังไงก็วันนี้ก็ ยอมศิโรราบนะครับผมก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ช่วงนี้หาปลายากครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ